เดินพาดเดินพาดเดินพาด
เออ
เดินพาดเดินพาดมาพาดแล้วเก่งเอ้ยมันเนี่ยไปพุ่นเฮาเก่งเฮาล่อเขาฮอด
เออ
อย่าสะกิดแม่หำ
ไปเฮา
เห็นแล้วเนี่ย
ไปเฮา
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 ไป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  ไปเฮา
ไปเฮา
ไปมุม อย่าไปซีเรียส
อืม
เห็นว่าเก่ง
อย่าซีเรียสลูกเด้อ
อย่าไปซีเรียสตัวนั้น เอาไปตัวนี้เขาไปกินนี่วะ สองสอง
แม่นบ่ล่ะพ่อใหญ่
สองสองครับ ไปนี่
บ่ได้เกิดบ่ได้เกิดเนี่ย
ปุ๊บ บ่ได้เกิดบ่ได้เกิด ไม่ได้เกิดไม่ได้เกิดตัวนี้มานี่มานี่กินเนาะเขาหันเนาะเขาไล่ไล่บ่บ่ไล่เนาะเนาะเอาไว้นี่เอาไว้นี่
บอกเขาไปบ่
บ่ต้องไล่ ใช่ป่ะ
เราบอกเขาไปอ่ะนะ
ไม่ต้องไล่
บอกมีมีมีเว้ย
ไล่เขากิน ปุ๊บแห
เออว่าเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยแม่นที่เล่าล่ะ
ไปเฮ้ย
ตื่นแต่เช้าหนาบ่ทันล้างอยู่เล่นหมากฮอดก้อนเหรอพ่อใหญ่อ่ะ
ไป ไปสองห้อง สองสอง
ไหนไม่ได้เจ้าผมมีทางไป
สอง
กิน
โอ้ขังไว้จำเป็ดเนี่ย
เอ้ยว่าแล้วเนาะ
เขาฮอตเฮา
เขาฮัด
เขาตาใด เอ้าบ่มีตัวเขาตัว
บ่มีจังไหนเนาะ
เอ้ากินตรงนี้
เอ้า
เอออ่อนปันนะ
ก่อนเธอ
เออ
ก่อนเธอ
อ่อน อ่อนแท้ว่านะโอ้
อ่อนแพ้อ่อนแพ้
ยแม่นที่มันละแม่นที่มันละไม่ใช่หลวง
อ่อนแพ้เนาะ ตกหันละบ่ตกใส่ดอก
เอ อ
ตกหันละบ่ตกใส่
กูเหลียใจเด้อนะ
เอาเอาเอา
ดอก
เออ
เอาเอาเอา
เอาเหลียใจเด้อนะเอาเอากินตองกิน
เอาเอา
โอ้
ตองกินตองกิน
เอาหักขาบ่กินเอา
บอกให้กินตอง
เอาหักขาบ่กินเอา
ไปบอกให้กินตอง
โอ้
เอา
โอ
น่าเท่เลยอีหยัง้วะ
ไป
เอ็นหน้า
ไป
กินแล้วครับบาดนี้กินแล้วครับ
เจ้าเร็ว
กินแล้วครับ
เอากินหนึ่งสองเอา กินอีกก้อนนี้บาดนี้
โอ้ยขาเล่าเมียละ
เนาะ
ปวดขาเลยเว้ย บอกกินสองอยู่มันได้หอดโดนไปจอดไปซื้อเว้ย
ระวังหาขาเจ๊
แต่ไป
อย่าไปซีเรียส
เออ
ไป เข้าฮอต
เขาฮัด
มันเยี่ยมเลยว่า
เงียบเลยว่าทีนี้
หมากจะนะ
ไปเอา
เขาหักขา
เดินในกิน
ขาทิม
ว่าเขาอยู่เมื่อกี้นี่
ย่อมย่อม
หนึ่งสอง
โอ้ยเขาหักขา
โอ้ยแพ้หักขาเสือเออ
เออแพ้ขา
โอ้เสียเหลี่ยม
โยกให้กินแล้วบ่กินเนาะ
แพ้เหลี่ยมด้วยเจ้า
หมากสูสีแพ้หักขาเนาะไปไง
เออหักขาแพ้ขา
เออ